สบายดีไว้ แต่ละป้าหายได้
ไอ้บาลุง
เอิ้นเอิ้นอันพี่น้องเพิ่นว่าปกติเซาซุยอายุยังน้อยกว่าพ่อแม่เพิ่นให้เอิ้นอาให้เอิ้น ให้เอิ้นสาวก็ได้เอิ้น อาก็ได้บ่เพิ่นน่ะ เอาที่เด็กน้อยมันถนัดโลดพี่น้องเอ้ยแม่นอยู่เฮาอายุน้อยกว่าแม่เพิ่นเฮาก็เอิ้นเพิ่นเอื้อยเอิ้นเพิ่นอ้ายแต่ว่าเด็กน้อยน่ะมันจะเอิ้นได้เฮามันจะเอิ้นเฮาได้ก็ให้มันเอิ้นมันเอิ้นตามความถนัดหั้นนะเพราะมันเอิ้นอัน อัน มันเอิ้นว่ามันเอิ้นผุนมันเอิ้นคนในเฮือนบ้านสีเขียวมันพวกเขาเขาเอิ้นป้านะพี่น้องเขาเลยติดปากเขาเขาก็เลยป้าไปเบิดหั้นนะพี่น้องเอิ้นไผเขาเห็นไผเขาก็ป้าไปเบิด ว่าแต่ใหญ่กว่าเขาเขาเอิ้นป้าโลดกะกะสร้างเขาเนาะมันติดปากเขาเขาเคยนะกะเขาเอิ้นไปแนวนั้น มันจังมันจังบ่สับสนป้าไปเบิดโลด ส่วนพ่อแม่เขาก็เฮาก็เอิ้นอ้ายเอิ้นเอื้อย เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ส่วนเล็กน้อยก็ให้เขาเอิ้นเฮาป้าไปโลด น้ำมันคือดำแท้โอบแป้งใส่มาเล็กน้อยหัวควันพี่น้องเอ้ย เต็มคุมตาอยู่อะใหญ่ สิลงไปดำนา
งามบ่งาม
หือ
งามบ่งาม
งามบ่ อุ้ยจะมันมาซ้ำออยเป็นค่ะเจ้ามันมาขาเฮานำอยู่ ถ้ามีน้ำยาขาเฮาอยู่เดี๋ยวเจ้ามันมาขานำสิลงดำนาน้ำปลาปะนี่
โดย
ไปใส่เสื้อแขนยาวบ่หรือบ่ใส่
ใช่
หือ
ใช่ โอ้ลูกเสือกันงาม
เจ้าบ่มีเสื้อแขนยาวบ่
ครับมา โอ้แบบไง แม่ลูกเรือลูกไปมาดู
อืมลงไป ตัวใหญ่พอลุงสิพายเติ้นไปตรวจพี่น้อง
ไอ้ที่เมื่อน้ำในป่า
สิเมื่อนำบ่ เฮาก็รอพังอาการอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย คันมัน คันเพิ่นอาการบ่ดีก็สิพาไปโรงหมออีกพี่น้อง ยูกิน้อยพี่น้องเอ้ยอยู่กับพ่อพ่อบ่ได้จังหวัด เห็นรถตีลังกาลงมาแต่เฮือน หัวไผ่นี่นะอันน่ะเบิดพี่น้องหัวไผ่นี่มันมันมันบวบหัวไผ่นี่มันมันโน่ขึ้นมาเลย หัวไผ่นะเดี๋ยวน่ะเพิ่นเพิ่นยังนอนเพิ่นตะกี้น่ะเพิ่นหายเพิ่นเศร้าหายแหละ เขาเจ้าว่าให้เบิ่งอาการมันคันมันอาการมันซึมมันเศร้าแล้วให้พาไปหาหมอไปเอ็กเบิ่งสมองไปเอ็กเบิ่งยันเลือดค้างในหัว
ไม่เห็นกับเพื่อน
ตกน้ำรถอะไรพี่น้องรถอัน
ซึ่งบุญ
เฮาเฮาก็มาแต่ส่วนหนาแนมเห็นหว่ำรถแล่นจนเกือบพลาด เกือบจะขึ้นมาอยู่อันเกือบจะขึ้นมาอยู่ข้างอันข้างตุ้มของนั่นมันพลาดสิโดดมาใส่ลูกพลาดซะก่อน หายจนกั้นพี่น้องเอ้ย โทรมาถามเมื่อกี้นี่ตื่นแหละเห็นกินนมอยู่
กินหมูนอนต่อยมันตื่นใกล้ ตื่นใกล้ตื่นใกล้มันตื่น
ตกแต่เช้าพุ่นล่ะพี่น้อง เฮา ให้พ่อเพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่นว่าตะกี้ก็ว่าสิบ่ได้มาแหล้วพี่น้องดำนานี่ก็ ว่าสิบ่ได้มาแล้วบัดนี้อั่น ให้พ่อเพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่นว่าไปโลดคันเป็นจั่งใดสิโทรหา มันมีโทรศัพท์อยู่เนาะพี่น้อง ก็มาดำดำไปแหละพี่น้อง กะว่ามันตื่นนอนมามันไหมันบ่สำบายก็เมื่อแหละพี่น้องเอ้ย พาไปโรงหมอ ยายเขียวว่าให้พาไปอั่นสแกนไปสแกนเบิ่งสมองยันเลือดอันมันค้างในสมองพุ่นเนาะ ติดขักแท้เนาะ ไปตั้งมีบอกหึ เฮา มาดูนี่ดาวเต้น ดาวเต้นเมื่อคืนนี่
สบายดีแม่ป่าเด้อลูกเอ้ยสบายดีแม่ป่าพ่อลุง
สบายดีตอนสบายดีผู้ลุงแม่ป้า
มีแต่ดาวเต้น ได้ยินนั่นแม่เฒ่าเท่นว่าได้อันมาไล่น้ำใจผู้ละห้าร้อยบาทผู้ได้หาว่าซั่น สามสามเด็กนี่ว่าซั่น
เนาะอายที่มานอนก่อน
อืม ให้เขาเต้นโหลดเข้าม่วน
อืม
บ่แม่นสิได้เต้นตลอดทั้งเฮิงได้เต้นอยู่พุ่นได้ได้อยู่พุ่นได้ได้เต้นได้พรได้ม่วนอยู่บ่ตัวนี้
บอ
<laughs> เขาบ่ได้เปิดเพลงบ่สแตน
อืมแม่ป่าสิมีเพลงอยู่ไส
<laughs> เพิ่นได้แต่พังกันในโทรศัพท์หมดแล้วเนาะ อืม สุภาชัยว่าสั่นเมื่อคืนนี่
อืมอย่ามาใส่
ก็คือบ่ลงดำลูก
ลงดำลงดำ
หึลงดำไปไว้ เขาอยากเมื่อน้ำป่านะไว้ ว่าซะเมื่อขาเฮาเนี่ยไว้
อืมข้าวของฉัน
หึ
ข้าวไปก็
มันขาเฮาข่อยก็มา
กะเฮาก็นอนเลย
<laughs> นอนน้ำป่าปะนอนปะ หึ โอ้ย เฮา
อยู่น้ำป่าที่เป็นนั้นโอ้ยโอ้ย เอาแบบคันเลย
โว้ยได้ให้พี่ให้ป้ากะตีป้าสามตูบโหลดโอ้ย <laughs> พี่ให้ป้าแล้วก็ป้าห่อนที่ผมมาตีป้าสาม จะตูบตีแล้วปะทุผู้เดียวหัวสักดิ่นสักงออยู่โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยอันนั้นนี่ มันก็เหมือนวี่แล้วมันสิขากูพูดแล้วเนาะว่าคะแนนนี่
คนนี้มันเป็นเนาะ
ทวิตอ่ะอันทวิตฮาวี่เพิ่นวี่เพิ่นแล้วล่ะมาไม่ป้าเขาสิวี่เพิ่นน่ะวี่มาตีเจ้าซ้ำ โอ้ยว่ะมันสิขากูแล้วบ่แม่นวี่แล้ววะแนวนี้ หัวแล้วหัวผู้เดียวสักดิ่นสักงอโอ้ยอีเฮาเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ฝันเพื่ออยู่แล้วจะหน่อยแลนไปอัน จองพอลุง จะหน่อยแลนมากอด แล้วสิขึ้นเมื่อเทิงบัวนะอายนะ
ขาดมั้ง
อ๋อ
เอ้ย
อีเฮาเอ้ย เอ้ย ป้าเสียนป้าสีขาเฮาสูตรใหม่เด้อป้าใช้น้ำมันลาแล้วป้าสิขีดกับไผ่ซะเด้อรับรองตาย เมื่อตายแต่เฮาได้ตัวกระตายนะเหมือนกันไผ่ใหม่ นึกว่าคิงหญิงคิงหญิง มันก็ยังบ่ได้หน่อยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกยังได้เจ็ดแปดเก้าไห้เนาะ
เลย
ลงทางดุ่มเนี่ยกันวิทย์ม้วนยาวนี่ยาวใครดอกยาวหน่อย
เลย
ไอ้ตาดำเมื่อเหมือนดำ
คือน้ำพ่นเนาะน้ำเบิดมันบกไว้เนาะ
อืม ปล่อยดำไปมือสิได้จักไห้เด้
กินตามดำ
เด้อีตานี่จะกี่บ่เห็น เห็นแต่แม่ก็จิตานี่ แม่พอที่ชุดแหละ อยู่ร้อนได้นี่
หืม
อยู่ร้อน
หิวนอน
ตั้งแต่เล็ก
ขึ้นนอนจักโมง
ๆแกง
หืม จะจะแกล้ง
เลิก กินเลิก เลิกกระตื่น ใครเด็กมาใครเด็กมาใครไปนอนอยู่อู
แซ่บอยู่บ่เอื้อยอาหารคืนนี่
โดยแซ่บกินกินจนอิ่ม
<laughs> ถือว่าสุดยอดเลยบ่เอื้อย
โดย ครั้งแรกในชีวิตแล้วกินนี่นะ
บ่
โดย
อยู่บ้านน่ะคือสิบ่เคยได้กินเลย
บ่บ่เคยได้กินดอกอยาก
กุ้งตัวกุ้งตัวใหญ่ๆนั่นนี่ก็ได้
โดยบ่ได้กิน อยากกินน้ำลายเฮือยกะบ่ได้กินดอก
มันแพงเนาะ
โดยมีเงินซื้อ
หากคนแถวบ้านน่ะเขาเจ้าก็ซื้อมากินอยู่บ่พวกเขาเจ้ามี
เขาเจ้าซื้อแล้วเขาเจ้ามีเงิน
โอ้ เฮาบ่มีก็บ่ได้กินแล้วเนาะ
โดย
บัดมาได้กินนั่นนี่ใส่เต็มที่จนสุดอิ่มเลยบ่เอื้อย
โดย สุดอิ่มเลย
<laughs> มื้อเช้านี่ก็ได้กินอีก
โดย
สาวกินกุ้งตัวนึง
กับยำบ่ หึ
เนี่ยมันมาเป็นไร
หึ
เนี่ยมันมาเป็นไรเป็นว่า
ยำและแซ่บ
แซ่บยำ ถ้ามันเล็กทำบ่มักถ้ามันเล็กคนมัก กินกุ้งกับ ลูกซี่
ปลาหมึกเด้อซะปลาหมึกก็แซ่บอยู่เอื้อยเจ้าว่า
โดยแซ่บ
เฮาเฮาแฮงเฮาบ่เคยกินเฮากินมันมันแซ่บแฮงแฮงก็แซ่บแล้วเฮาบ่เคยกิน
โดย
กินอิ่มบ่เมื่อคืนนี่
อีอี
กินอิ่มบ่อิ่มจนคานอ๋ออีเห่า ขึ้นเด้
เฮาเขายึดปุ้งตะลุ
<laughs>
โอ้ยกินขักขนาดเลย อิ่มคัก
โอ้ยบ่เคยบ่เคยกินเลยเนาะไปกินมันก็เต็มที่อยู่แล้ว
โดย
หยัด อย่าลงอย่าลงอย่าลงหมดแล้ว ลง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 แล้วเฮา โอ้ย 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 <laughs> ตาย แฮบเฮาเป็นยังเดี๋ยวนี้แฮบเฮา บ่ ว่าแหกแหกอยู่
เขาจะซื้อห้า เขาซื้อกัน
ประเทศลงมาเลยเด้อเผาดำเด้อ
แพงบ่เว้ย
ไอ้ยักษ์ซื้อห้าเขาซื้อ
เมื่อคืนกินอิ่มคักไว้
โดยเจ้า
สุดยอดเลยไว้
เลย
<laughs>
มีเงินมีตาหน่อย
มาเจ้าลุงไปป้า จะได้ขอบคุณขอบคุณไปได้เจ้าผู้ใหญ่ใจดีเจ้า
โดย
จ้าเรื่องเรือก็อิ่มเจ้า
ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงเรือเกลืออิ่มเพิ่นว่า
อิ่มเจ้า อืม
ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพนำเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
กินอิ่มเบิดสุขุสุคนแม้แต่จุเฮาก็อิ่ม
อืม
อิ่มคักปานยังเลย โอ้ยเฮาเอ้ยเฮา ยังได้เฮาเอ้ย จักมานั่งหัวนั่นอยู่นี่ มานั่งหัวนั่งหัวไอ้ได้นะ
<laughs> ก็บึงข้าวฮะ
ลงน้ำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง